สวัสดีจ้าครับ วันนี้เรามา outing วาร์ปมาเจอกันอีกทีก็คือที่นี่เลยนะ เราอยู่ที่โรงแรม Royal Cliff อะไรสักอย่างหนึ่งพัทยานะ ซึ่งยอดเยี่ยมเลยคือที่กูมา outing วันนี้เนี่ยที่บอกว่ามีมาเที่ยวเนี่ย เพราะว่าคือบริษัทนี่นี่ที่กูทำงานอยู่เนี่ย ก็คือเหมือนแบบกูเป็น outsource ของบริษัทนี้ ชื่อ Aware เนี่ยเขาพามาเที่ยวนะ ก็จิกดิวชิวๆไปก็ว่ากันไป แต่ว่ามันจะมีช่วงแบบช่วงเช้าที่กูกับสี่คนสี่คนก็คือมีกูมีพี่ฝนพี่ฝน แล้วก็พี่ฝนที่เคยพาไปดูบ้านบ้านเขาที่มีแมวแล้วก็ไอ้เตยนะ แล้วก็ไอ้น้ำนี่สี่คนเนี่ยก็คือมาเที่ยวกันด้วยรถกูนะกูขับมาเอง พอขับมาเองอ่ะแล้วเราไม่ต้องขึ้นรถทัวร์ไปตอนเช้าอ่ะเหมือนปีที่แล้วอ่ะที่กูไปเที่ยวที่กูบอกมึงว่าเป็นโรงแรมห้าดาวที่หัวหินนะนะเออได้เที่ยวแบบนั้นแหละก็คือที่นี่น่าจะห้าดาวเหมือนกันนะกูไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าวันนี้กูก็น่าจะได้นอนคนเดียวซึ่งเที่ยวชิวๆสบายๆเลยแบบอย่างนี้คือแบบยอดเยี่ยมแจ่มแจ้งแดงแจ๋ก่อนหน้านี้ที่จะมาถึงที่เนี่ยนะก็คือตั้งแต่เช้าเลยขับรถก็คือแม่งมีเรื่องวุ่นวายตั้งแต่เช้าเลยคือไอ้น้ำแม่งเหมือนว่าออกสายอะมึงเพราะว่าคิดว่าเก้าโมงครึ่งหรือว่าเพิ่งตื่นนู่นนี่นั่นกูก็ไม่รู้แหละก็เลยจากเดิมอะคือกลัวจะขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วตรงมาเลยพัทยาก็เลยต้องไปทางบางนาเพื่อแบบวนไปรับไอ้น้ำก่อนแล้วก็ขึ้นบูรพามาแล้วระหว่างขึ้นก็มีแวะสเนลลี่มั้งทีนึงนะสเนลลี่ร้านกาแฟยอดของพวกเราที่อยู่ในชลบุรีนะแล้วก็แวะไปกินข้าวร้านที่อะไรครัวป้าบุญซึ่งไอ้ร้านข้าวเนี่ยก็คือข้าวที่ของอแวร์เขากินก็คือทัวร์เดียวกับที่รถทัวร์เขามาลงกูก็เออกินพร้อมกันแล้วก็กูก็อ่อนหนีไปเที่ยว เพราะว่าตอนบ่ายจริงๆเขามีเขามีแบบอะไรอะกิจกรรมสันทนาการอะไรอะกูหนีไปเที่ยวถ่ายลงถ่ายรูปวิดีโอวิดีโอตามทะเลนู่นนี่นั่นอะนะเดี๋ยวจะรวมภาพทีเดียวให้ดูซึ่งก็สุดยอดสวยงามคือกูไม่เคยไปจุดชมวิวตรงพัทยาไว้กูเพิ่งเคยได้ไปครั้งแรกแต่วันนี้ฟ้าครึ้มไปหน่อยถ้าฟ้าโปร่งนี่กูว่าแบบ มันน่าจะเป็น beach เป็น bay ที่สวยเลยคือมันดูเป็นเหมือนอ่าวมากเว้ยคือตรงหาดพัทยาที่มันเป็นโค้งแล้วมีเรือจอดเยอะๆกูรู้สึกว่าเออจริงๆมันคืออ่าวเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่ามันจอดเรือเยอะมากๆเลยซึ่งยอดเยี่ยมสวยงามแล้วก็ first impression ที่เข้ามาห้องนี้คือแบบแต่งแบบหรูเลยนะกูว่าแบบเชี่ยเจ๋งแบบเฟี้ยวเลยอะจริงๆคืนนี้อาจจะนอนคนเดียวก็สบายๆเลยจริงๆนะคือเตียงมันเป็นเตียงแบบเตียงคู่อะเนาะแต่ว่าคือกูแบบใน ดี ที จี โอ อะมันมีห้าคนใช่ไหมที่มาซึ่งพอห้าคนเนี้ยแล้วกูผู้ชายคนเดียวก็นอนคนเดียวสบายๆนะเดียวชิวเดี๋ยวตอนเย็นอาจจะมี ไปกินข้าวอะไรเงี้ยกินข้าวเย็นที่เขาเลี้ยงรวมกันแล้วก็แถวนี้เหมือนแบบมีคนไปเล่นน้ำด้วยนะมีสระว่ายน้ำหรือไม่ก็มีทะเลเดี๋ยวพาไปเดินเล่นแล้วกันวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เริ่มต้นกันไปแบบนี้ขอโทษที่วาร์ปมาเจอกันอีกทีก็คือเย็นเลยนะที่นี่แต่ว่าวันนี้ยอดเยี่ยมนะครับนะก็เออไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวพารีวิวห้องดีกว่าคือยังไม่ได้รู้เลยไปดูไปด้วยกันเลย เฮ้ยอันนี้ห้องน้ำว่ะห้องน้ำนี่ตรงนี้มีที่แขวนด้วยเอ้ยใช้ได้นะมีอ่างแช่น้ำเอ้ยโอเคที่อื่นน่าจะยอดเยี่ยมเฮ้ยไหนลอง test test อันนี้ก่อนอันนี้ที่ ที่สำคัญของพวกเรา อุ้ยแรงแรงแรงใช้ได้แรงดีดี อุ้ยแล้วแอบเป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะแล้วก็อันนี้กระจก นี่ฟึบซูม อี อีนะแล้วก็เหมือนแบบเป็นกระจกทะลุฝั่งนี้รูดม่านได้ แอบเซ็กซี่หน่อยๆเอ้ยใช้ได้ หนังหน้าประมาณนี้ นะอันนี้คือห้องน้ำ ส่วนนี้คือเตียงนอนนะมาเทสพร้อมกันหนึ่งสองสาม อุ้ยเด้งเด้งเด้ง <laughs> กูไม่รู้ว่าทำไมกูจะต้องทำแบบนี้นะกูรู้สึกจั๊กจี้เหมือนกันเหมือนเวลาที่กูบอกมึงช่วงแรกๆว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอะแต่ว่าการกระโดดเตียงทำให้กูจั๊กจี้ตอนที่แบบกูไม่มีเพื่อนอยู่ <laughs> แต่ว่าเฮ้ยเตียงใช้ได้นอนนุ่มไหนลองดูหมอนก่อน อุ้ยหมอนนี้แข็งอะ หมอนนี้แข็งไปแข็งไปเอาออก อันนี้นุ่มไหมนุ่มไหม เอ้ยมันก็ไม่เหลวอะ เอ้ยแต่มันนอนได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคอยู่ มันเริ่มสบายแล้ววะไม่รีวิวแล้วได้ปะขอนอน <laughs> ขอนอนเล่นก่อนโอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำนอนเล่นก่อนแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้แล้วกันห้องคร่าวๆก็ ไปรอดูฟุตโอเคไป แน่ คุณเตยพารีวิวโรงแรมหน่อยครับ
ไม่รู้เลย <laughs> เดินมั่วมาก
เดี๋ยวคุณคุณลองแบบบอกมุมแบบถ่ายรูปของโรงแรมนี้หน่อย
ตรงนี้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 
มึงกวนตีนแล้วมึงกวนตีนแล้ว
เลือกเอาเลย
<laughs> อันนี้มึงกวนตีนแล้ว
<laughs> แล้วแต่ศรัทธา
ฮะ
ไหนอะ
เอ้ยแต่อยู่ใกล้นะเนี่ยสระว่ายน้ำอะ ไปถ่ายคนอื่นก็ไม่ได้ดิไม่ได้เฮีย
ไปดูปะไปดูปะ ไม่กูไปดูเฉยๆมึงดูดิ
อ๋อ ไปดูตรงนู้นก่อนตรงนู้นสวยกว่า ดูดิดูตรงนู้นดิ
ไม่เชื่อไกด์ไงไม่เชื่อไกด์
ไกด์ไกด์ชื่ออะไร
<laughs> ไก่
<laughs>
ไก่ ไก่ไก่
ไอ้สัตว์เอ้ยบุกมาตรฐาน
ปั่นวะ
เฮ้ยหรือตรงนั้นเขาดูดูไอ้นี่ได้เตย
เฮ้ยมึงดูนู่นดิ เฮ้ยวิว
เฮ้ยวิวดีวิวดี
ดีขนาดนี้
ไป enjoy view
มันแปลก
มันเป็น vegetarian เว้ย และนั่นก็คือภาพบรรยากาศของทะเลแล้วก็อาหารตอนเย็นนะก็นั่งกินข้าวเสร็จอิ่มแอ้เลยอิ่มแอ้แบบอิ่มมากๆสามจานนั้นคือกูกินคนเดียวเลยคนอื่นช่วยกูแจมนิดหน่อยเองนะแล้วก็พอกินเสร็จเนี่ยคือแบบในปาร์ตี้อ่ะเขาก็จะมีแบบเล่นเพลงเล่นดนตรีอะไรแบบเสียงดังกูรู้สึกว่ากูแบบอึดอัดเลยอะแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยกินกินอิ่มแล้วเรา move ไป move ไหมก็บอกช่วยเตยพี่ฝนอะไรเงี้ย move แต่น้ำเขาอยากอยู่จอยต่อก็ปล่อยเขาจอยต่อไปนะชิวๆแล้วหลังจากที่ออกมาดันตอนแรกอาจจะไปดูเหมือนแบบไปฟังเสียงทะเลหรือไปเดินรอบๆโรงแรมดูบรรยากาศตอนกลางคืนแต่มันฝนตกข้างนอกไงตกปล่อยๆอะไรเงี้ยแต่ไอ้เชี่ยตรงบาร์ของโรงแรมอ่ะเขาเล่นเพลงแบบโดนใจจัดๆอะแล้วกูว่าเออกูลืมถ่ายวิดีโอนี่ว่ะเฮ้ยกูขอโทษพวกมึงด้วยคือมันดีมันเป็น moment ที่ดีแล้วกูนั่งอินแบบฟังเพลงไปเรื่อยๆเขาเล่นเพลงแบบเพลงแนวที่กูชอบฟังอ่ะแบบ San Francisco Street Cheap Fight อะไรเงี้ยแล้วก็มีขอพี่กูขอเพลงไปด้วยขอคลิปไปแล้วโอ้โห แจ่มคือเขาไม่ค่อยถนัดเล่นคลิปนะแต่ว่าเอ้ยถือว่าเขาเล่นได้ชอบชอบรู้สึกชอบดีแล้วก็รู้สึกว่าจอยจอยจอยๆถ้าแบบไปไปหาพี่บอยนี่พี่บอยอยู่ที่ไหนพะงันไม่ใช่พะงันเกาะสมุยพี่บอยก็น่าจะเล่นทรงนี้คิดถึงเพื่อนเลยก็ประมาณนี้แล้วกันไม่ได้ถ่ายให้ดูขอโทษทีแต่ว่าประสบการณ์เมื่อกี้กูรู้สึกว่าแจ่มแจ้งแดงแจ๋ชิวๆมากๆทะเลตอนเย็นนี่ก็คือแบบเอ้ยใช้ได้นะ feel ดี mood ดีแล้วก็แบบกูรู้สึกว่ากูมีความสุขแบบวืบเลยเว้ยคือแบบแค่นั่งดูทะเลอะฟังเสียงคลื่นนั่งอยู่เฉยๆแต่งรูปนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ดูทะเลไปเรื่อยเปื่อยแบบผ่อนคลายผ่อนคลายเหี้ยๆแล้วพอหลังจากดูทะเลนั้นเสร็จแล้วก็มาได้ฟังเพลงที่บาร์เนี่ยโอ้โห ยิ่งรู้สึกดีเลยมันเป็นแบบคือเขาเล่นอะคูสติกเนาะกีตาร์หนึ่งตัวแล้วก็ร้องหนึ่งคนก็แบบโอ้ยดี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 ชอบมากๆชอบมากๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะคลิปก็อาจจะไม่ได้ยาวไม่ได้สั้นสักเท่าไหร่วันนี้แล้วก็ไม่ได้แบบเห็นกิจวัตรทั้งหมดแต่ว่าก็เอา footage มาฝากกันคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมกันไว้ทั้งนี้นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้เดี๋ยว Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้ด้วยยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีจ้าครับ